เบิ่งพระอาทิตย์ตกดินพี่น้อง มื้อนี้ก็สีตั้งหนึ่ง อีกมื้อหนึ่งก็สีจังหนึ่ง แต่ละวันไม่เหมือนกันนะคะ ท้องฟ้ากับพระอาทิตย์นี่ มันขึ้นอยู่กับก้อนเมฆเนาะ ขึ้นอยู่กับก้อนเมฆ วันนี้ยายว่าเขาสวยอยู่ ยายก็เลยจับกล้องขึ้นมาถ่ายเหมือนเดิม ความสวยของเขา แต่ละวันไม่เหมือนกัน ถ่ายเก็บไว้ก็ดีนี่แหละ นี่แหละเขาเรียกว่า เห็นอะไรสวยๆงามๆคือหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลย นี่ก็คือทุ่งนาหลังบ้านยายเด้อนี่ นี่ทุ่งนาหลังบ้านยาย ส่วนไหน ทุกวันก็จะมีหลังบ้านข้างบ้าน แปลงเดียวกัน ดวงอาทิตย์ดวงเดียวกัน แต่ก็ต่าง วันเวลาต่างสถานะต่างสีสันเนาะ ความสวยของเขา อืม ความสวยของเขาไม่เหมือนใคร มือนี้สีหนึ่ง มือนี้สีหนึ่ง สวยงามเหมือนเดิมพี่น้องจ๋า ค่อยๆดูให้ยายหน่อยเด้อ ชื่นชอบเหมือนยายชื่นชอบหลงรักเขาไหม ธรรมชาตินี่ ธรรมชาติเป็นสิ่งที่สวยงาม เป็นสิ่งที่บำบัดจริงๆ เขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัด บำบัดจิตใจคนได้ ให้สงบลงได้ เยือกเย็นลงได้ นี่แหละค่ะว่า ถ้าแพนไปหาแสงมันก็จะมืด แต่ถ้าแพนลงพื้นมันก็จะ เห็นไหม ถ้าแพนลงพื้นนะ ก็จะยังเขียว ยังมีความสดเขียวอยู่ ยอดผักกระถินยายก็เก็บกินเสมอเด้อพี่น้อง ปรุงน้ำบัทันค่ะ ปรุงน้ำบัทัน <laughs> ไม่ให้ตัดค่ะ ไม่ให้ตัด ยายจะเล็ม เล็มให้ยอดมันอยู่ระหว่างรั้วพอดี ไม่ให้ตัดทิ้งนะคะ นก นกก็โผบินเข้ารังแล้วนะ เจ้านกน้อยโผบินสู่เวหา อืม เห็นไหม ฝั่งนู้นก็จะมี สิ่งที่สวยงาม ธรรมชาติ แอบดูกัน แอบดูกันพี่น้อง วันนี้มีความรู้สึกว่ายายว่ามันแปลกดีท้องฟ้ามันแปลกดี ทุกวันมันก็จะพระอาทิตย์ตกดินมันก็จะแสงจ้าขึ้นมาเลยแสงแดงไปหมด แต่วันนี้มันมีก้อนเมฆไง มันมีก้อนเมฆ มีก้อนเมฆ มันเลยทำให้ มีเหมือน เหมือนมันมีคลื่นนะ มันมีคลื่นในตัวของเขา มันมีรังสีของเขาอยู่นะ เห็นไหม มันสวยนะ ธรรมชาติบำบัดนะคะ พี่น้อง เสียงนกเสียงกา เสียงนกเสียงกาไปจ้า ฝั่งโน้นก็จะ เนี่ย ได้ละ ได้มุมสวยละ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ แสงสุดท้ายของวัน ยายชอบเรียกพระอาทิตย์ว่าแสงสุดท้ายของวัน ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นก็แสงแรกของวัน ก็จะโผล่ขึ้นมา ต่างที่ต่างเวลา ต่างสถานที่ พระอาทิตย์ก็ดวงเดียวกันอยู่ แต่บางมุมก็สวย บางที่ก็ออกมาสวยงาม เนาะ โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย ช่วยกดไลค์กดแชร์ยายด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้คนแก่ ถ่ายคลิปเนาะ เห็นอะไรสวยๆก็หยิบกล้องขึ้นมาเลยพี่น้อง เอ้ย จักแม่นหยัง เออ สิกินข้าวอยู่กับวางคำข้าวเด้อค่ะ ถ้าเห็นสวยนะ ถ้าสมมติว่าเห็นตรงนี้สวยๆนะ คือรอไม่ได้นะ ถ้ารอบอกว่า เอ้ย รอกินข้าวก่อน กินข้าวเสร็จแล้วค่อยมาถ่าย มันหายไปแล้ว สิ่งที่เราเห็นว่ามันสวยๆนะ คือวาง วางเลยค่ะ วาง วางคำข้าวเลย เขาเรียกวางคำเข่า <laughs> วางคำข้าวแล้วรีบวิ่งมาจับกล้องถ่ายเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ที่มอบให้ยาย ดูย้อนหลังให้ยายหรือดูก่อนก็ดีนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละ ห้านาทีพอเหมาะพอเจาะจ้า ลากันด้วยพระแสงแรกของวันนะคะ ขอทุกท่านโชคดีมีชัยตลอดการไปไหนมาไหนเด้อ สาธุ อุ้ย ไหนล่ะเห็นไหม เห็นไหมคะ เอานกฝูงนึงน่ะ เอายายทำไมไม่เห็นในกล้องอ่ะ ถ่ายไม่ถูกเขาหรอ <laughs> โอ้ย หัวรอสะถอผู้เฒ่านี่เนาะ ผู้เฒ่าเนี่ยล่ะก็ว่าผู้เฒ่าถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย อันเห็นอยู่ทั้งอันฟ้าแม่งามๆแม่บัดแพนกล้องไปเบิ่งแล้วบ่เห็นฮอดนก <laughs> อ้าวลากันด้วยคลิปขำๆนี่แหละพี่น้อง เนี่ยหัวเราะวันละครั้งจิตแจ่มใสนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ